สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการ โทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับเฮงลุงเรื่อง น้องอันพารวย กับคุณหมออนามัยนะครับเพิ่นพยาบาลในทั่วถามเอานะครับ เพื่อกับฝันต่องวดนะครับ ได้สามตัวหางเดียวในงวดวันที่16ธันวาคม66นะครับ ที่ได้ยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จะทำเป็นคลิปเพื่อใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ที่ได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของแม่หมอนะคะงวดที่ผ่านมาแม่หมอบ่ฝันนะคะงวดนี้แม่หมอฝันแล้วฝันต่องวดนะคะ ฝันมีคนห้องบอกนะคะ เป็นเลข3ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะนนทิยาลืมบอกนะคะนนทิยามาหาแม่หมอแม่หมอบ่อยู่บ้านนะคะ เพิ่นไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ เพิ่นว่าจะมาคำๆนนทิยาก็เลยอัดเสียงสัมภาษณ์อยู่หน้าบ้านเพิ่นเลยนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
โอ้ยรักไปใส่นอนเนี่ยเนาะ
<laughs> หนูมาหาแม่อยู่บ้านลุงเฮงกับมานำ
จ้า
มาเห็นตลาดซ้ายอยู่นี่แหล้วว่าแม่ไป
จ้าเพิ่นโทรหาแม่อยู่ว่ามีคนมาถามแม่อยู่เฮือนก็เลยว่าเออแม่คุยกับเราแล้ว
จ้า FC ก็อยากให้มาตามว่าแม่หมอหายไปไสแม่หมอฝันบ่นนทิยาก็เลยส่วนกันมากับลุง สรุปว่างวดนี้ใกล้สิ้นปีแล้วแม่ฝันดีอยู่อะค่ะ
จ้า จังว่าจังสิดีบ่ดีแต่ว่าก็อยากให้อันโชคดีอยู่ดอกแต่ว่าแม่ก็เลยฝันคืนเลขออกแล้วนั่นล่ะ
ค่ะ ฝันต่องวด
ฝันว่าอัน
แสดงว่าฝันต้องงวด
หัวหน้าผอ.ที่มูลนั่นเราเอาเงินมาให้500
จ้า
อันผอ.เพิ่นเลยว่าแบ่งกันเด้อแม่แบ่งกันสามคนให้หมอปีใหม่เป็นคนแบ่งว่าซั่นว่าเงิน500นี่หารเอาหารสามเพิ่นว่า แม่ก็เลยบอกว่าบอกหมอปีใหม่อยู่ที่ห้วยบักทอนแล้วเลยว่าเอาปีใหม่มาหารเพิ่นบอกเอาหารสามคนว่าซั่น ปีใหม่กำลังคิดอยู่หมอผู้นั้นกำลังคิดอยู่เสียงเลยสอดออกมา บ่ต้องหารดอกว่าซั่นหารออกมาให้แล้วได้หาเก็ดหนึ่งว่าซั่นว่าปันกันว่าซั่น คำนี่แหละคำฝัน
แม่
อ่านกันแล้วได้571บ่ครับ
เออหารกันแล้วเพิ่นว่าเงิน500นี่หารสาม
อืม
บัดที่นี่ก็เลยว่าให้หมอปีใหม่เป็นคนหารว่าซั่น กำลังเรียงเงินให้อยู่บัดที่นี่ผู้นั้นเลยว่าบ่ต้องหารดอกจักมันเสียงผู้ใดสอดออกมาหารให้แล้วซั่น ได้คนละหาเจ็ดหนึ่งว่าซั่นว่าเว้าซ้ำนี่ล่ะ
อืม คันว่า71ซื่อๆหนูก็สิบ่แปลกเนาะได้หา71พอเงิน500ยังได้หา71มันก็ซ้ำพัน
เออ
ลองไหม
หกพุ่นได้แม่เนาะ
ก็จังว่านั่นแหละ
อ๋อบ่แม่นเพิ่นจงใจบอกเลขบ่แม่
ผู้เสียหันบอกสูเลขจังซี่กัน จังว่าแม่
คันบอกจังซี่มันแม่นบ่แม่เคยแม่นบ่
ก็เคยแม่นอยู่คือบอกหวดถ้ามันสิมาหาสามตะบุ เงินใบ 500หารสาม
อ๋อ ค่ะถ้าสิลงอีกแบบหนึงก็ลง53บ่แม่
แม่ก็ว่าสั่นล่ะ
อ๋อ
บัดที่นี่ให้หารสามคนนี่เงิน500หารสาม
จ้า
คันหารสามปกติเอาหารสามนี่ มันก็สิบ่ได้ผู้ละเท่านั้นนี่เนาะ
เออ
ได้
แต่ว่ามันได้จักบาทว่าได้หารเบิ่งอยู่
มันได้จากบาทเขาได้หารเบิ่งบ่
ว่าเลขอันนี้ข้ามฝันก็คิดได้เอาปีใหม่ที่หารถือบ่เนาะว่าสั่นผู้นั้นเลยว่าจะคิดหลายเดี๋ยวหารให้ว่าสั่นจะเป็น
อ่า
อื
เสียงผู้ใดออกมา
ม
ก็ยืนอยู่สามคนนั่นล่ะมีพันโลงอยู่หั่นล่ะพันโลงที่อยู่นำแม่นั่นล่ะ
จ้า
ก็มีหมอผู้มีปานนั่นล่ะแต่ว่าเราใหญ่มาหอดบักซ้อยแล้ว
เงิน500หารสามมันถือผู้ละ166บาท
เออ
66สตางค์จุดเจ็ดอีก
เออ ก็เลยว่าบ่ต้องไปคิดมากดอกหารให้แล้วอันนี้คนละ571บาทว่าซั่น
อืม
571บ่ได้ว่า571บาทดอกหารออกมาแล้วได้571ว่าซ้ำนี่ล่ะ
ได้ 571
อืมได้571
เออ
ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วที่ละเนาะ <laughs> ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วที่ 571
เออ แต่จังว่าเนี่ยผู้ที่อ่านฝันจังซี่คิวอยู่แต่ว่าสิคิวบ่ละบาทสิคิวอยู่ดอกนี่ฮะ
ค่ะถ้าลงนี่ก็ให้นนทิยาลง500กับ571ถ้าเลขสองตัวนี่จะมี00มี71มี53บ่แม่
ก็สิลงแต่571นั่นล่ะกับ53ตัวนี้ล่ะ
อ๋อ571กับ53
ทหาร
แม่น ซุมนั้นบ่ต้องลงไปก็ได้ดอกแม่ว่า
กับ53เนาะ
แม่นลง571กับ53แล้วว่าเงิน500หาร3
จ้าแล้วส่วนตัวแม่แม่มักตัวใด71กับ53นี่
แม่ก็แต่ว่าในความแม่ก็ว่าแต่ว่าก็มัก571นี่ล่ะมัก3ตัวนี่ล่ะ
อืมแต่ว่าเลขดังเลขอัน
แต่ว่า53แม่เคยถือตอนนั้นล่ะตอนเรามาบอกว่าเลขงวดนี้มันสิออก53อันนี้เพิ่นว่าหารให้แล้วเนาะ
อืม
งวดมันออก53มันแม่มาบอกแม่แม่
แม่น
เลขงวดนี้มันสิออก53เด้อ53เฝ้าไปซื้อบอกแม่
ค่ะ
อันนี้เพิ่นก็เน้นอยู่นี่บ่ต้องไปคิดดอกหารออกมาให้แล้วมันได้571ว่าซ้ำนี่ล่ะ
อืม
นั่นก็เลยเป็นเรื่องแปลกอยู่นี่เนาะ
เปียก
หมอคุณน่ะกำลังคิดได้อะไรล่ะให้คุณแม่อยู่แม่ก็ถามฟังอยู่เอาให้ปีใหม่เป็นคนหารมาสั่น เรียกเงินใบ500มาเอาหารสามเด้อว่าสั่นเพิ่นบอก
ซ้ำเพิ่นบอกเป็นโตดิเนาะแม่เนาะ
แต่จังว่านั่นแหล้ว
ซ้ำบอกเป็นโต
แต่ที่นี่หมอผู้นั้นก็ถือเงิน500เจ๊เดียอยู่คิดนะคิดหาร ใส่เจ้าบาทแล้วให้คุณแม่มาที่นี่เสียงสอดออกมาก็ต้องคิดนั่นดอกหารให้แล้วในคนละ571ว่าซั่น
571 571นี่คันสิเว้าเรื่องเลขกลับกันก็สิเป็น175เด้เนาะลุงเนาะ
อันนั้นก็จะค่อยให้ผู้ชมเพิ่น
แม่นจังให้เจ้าอันนั้นกลับเอา
หมุนเอา
ให้เพิ่นหมุน
โลด
เนาะ
เอาเนาะ
เอาเก่าตรงๆตามที่แม่เพิ่นบอกนี่แหละ
สรุปว่าแม่ฝันซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นฝันซ้ำนี่ล่ะฝันก่อนสิแจ้งความผู้เมียขึ้นมามานั่งตั้งสติเอ้า
แล้วก็
บัดยามมื้อเช้าก็เห็นนั่นบัดโดนมือมาก็เห็นนั่นของอาจารย์นอตตีลงเอ้า
จ้า
จะหาซื้อไสน้อบาด
เงิน500หาร3
แม่น
เพิ่นละว่าหาร
เอาแต่เออเด้ให้เอาเงิน500ไปหารสามให้หารสามคนนี่เด้อเพิ่นว่าให้เพิ่นลงไปอยู่นำกันแล้วก็ให้หมอปีใหม่แล้วก็ให้แม่ หารกันเอาโลดว่าซั่น ผู้หมอน่ะจับเงินยกที่วีขึ้นหารได้คนละจักบาทแล้วเงินคุณแม่ว่าซั่นน่ะ บ่ทันได้คิดอย่าไปคิดว่าซั่นเสียงสอดออกมาหารมาให้แล้วได้คนละ571ว่าซ้ำนี่น่ะ
โอ้แสดงว่าเพิ่นบ่ให้คิดพร้อมเพิ่นให้เอาตามนี้เลยตอนนี้
เออก็สิแม่นบ่ให้คิดไปนะแม่เราบ่ให้คิดไปแม่เราหารออกมาให้แล้วแม่
เพิ่นหารออกมาให้แล้วเพิ่นบ่ให้คิดไปทางอื่นนะ
ให้ FC พิจารณาเอาเนาะแม่เนาะแล้วแต่เพิ่นสิตัด71
อาจจะเป็นจังซั่น
แม่นแล้วแต่เพิ่นสิตัดเอา
หรือ 57คันสิตัดได้มันสิตัดได้57 71กับ51ถ้าเป็นเลขหางเดียว
แม่น
สามารถตัดได้3หาง แต่แม่ฝันนี่ฝันอยู่บ้านหรือฝันอยู่ที่ทำงาน
ฝันอยู่เรือน
ฝันอยู่เฮียนฝันตั้งแต่ตองวดแต่พุ่นมากก็บ่ฝันอีกแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ เพราะว่าถ้าได้ฝันอีกเนาะ
แต่ว่าส่วนตัวแม่มักเลข3ตัวแม่นบ่ค่ะ
แม่มักสามโตแล้วแม่ไปซื้อแม่ว่าสิไปหาซื้อสามโตเลย
มันบ่มี
571มันหาบ่ได้เลยดิครับ
โอ้71นี่บ่มีแล้วล่ะแม่57
มันก็มีบางคนว่าเขาเจ้าบ่ให้ออกว่าซั่น71มันดังโพด
มันก็ออกได้ทุกตัว
แต่ว่าเขาก็วัดดวงแล้วเนาะแม่เนาะ
เออว่าดวงเอา
อ้าวสรุปว่าแนวทางของแม่หมอนี่มี571ตัดให้ก็คือ71กับ53ที่ว่า500หาร3ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะแม่
จ้าที่ซ้ำนี่ล่ะ
แต่มือเลขออกเพื่อแม่ฝันกลางวันนนทิยาขอสัมภาษณ์แหน่เด้อค่ะ
จังว่ามื้อวันศีลมันตรงกับวันหยัง
วันที่12ตรงวันหยังลุง
ปฏิ
ประมาณวันอังคาร
โอ้วันหลังวันอังคารพอดีเลย
ประมาณมันอยู่ครับ โอ้มือถือมือเลย
อ่า
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงที่ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของคุณหมออนามัยนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณหมออนามัยฝันต่องวด3ตัวหางเดียวงวดวันที่16ธันวาคม66นะครับ เพิ่นก็ ฝันมาเงิน500นะครับให้หารให้นะครับมีคนหารให้นะครับเพราะว่าได้คนละ ได้571นะครับ ตัวกันคือ53นะครับ เป็นไปครับเบอร์ล่างนะครับ นี่เป็นเลขของคุณหมออนามัยนะครับ เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันนี้คลิปต่อๆไปคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ